เป็นฐานคักเลยนี่ นี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่กลางเนาะ สวยสดงดงาม คือละห้อยคนนำ ลาวเลยน้องเอ้ย ยอดโจะๆทั้งนั้นนี่ นี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ อื้อหือ มาแล้วมาแล้วนี่ กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวคำมาเลาะเบิ่งมาโคกพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะเบิ่งธรรมชาติ แล้วก็มาหาเก็บผักหวานนำพี่น้องเอ้ย มาตามลุ้นนำกันเนาะ ว่าบรรยากาศเนาะ บรรยากาศอยู่โคกมันสิเป็นจั่งใด นี่คือเป็นพลานหินพี่น้องเอ้ย นี่คือดอกเปยดานที่ธรรมชาติปงไว้ ถือว่างามพี่น้องเอ้ย มีหลาย เลาะพู้นละ เป็น เป็นแก่งไป เดี๋ยวพากันไปเบิ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามบ่าวคำแหน่เนาะ พอได้บ่พลาดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์แหน่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ทั่วโลก มื้อนี้ไปเบิ่งว่ามันสิหมานบ่เนาะ ไปหาเก็บผักหวาน ผักหวานถือว่าหลาย แต่บ่ฮู้ว่ามันสิป่งหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ พอไปเลาะเบิ่งนำกัน แล้วก็ไปเบิ่งธรรมชาติ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแก่งธรรมชาติหม่องนี้พี่น้องเอ้ย นี่คือธรรมชาติสร้างไว้นะพี่น้อง หอม อันหอมดอกเปยดานพี่น้องเอ้ย นี่กกมัน ยามนี้สิเป็นดอก ถือว่าหลายอยู่ เบ เบหยังพี่น้องนี่ งามกะดอกนี่ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย คือโคกเนาะ สิขึ้นภูแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เป็นภูขึ้นเนินๆไปนี่เนาะ เป็นภูไป มาหาเบิ่งเก็บผักหวานเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องฮอดแล้วกกผักหวานแต่กกนี้บ่ทันเป็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันเป็นเป็นอยู่นี่เป็นเริ่มเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แล้วพี่น้อง นี่ ยอดยอดมันสิเป็น เริ่มอ้ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ยอดผักหวานโอ้นก เชียงนกกระลาพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ โอ้นกล่างพี่น้อง อ่ะรับชมบรรยากาศโอ้เป็นอยู่พี่น้องเอ้ยพวก นี่ยอดมัน มาเก็บนำกันมาเก็บนำกัน เนี่ยได้หาก็ได้จองยอด <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บผักหวานนำกัน หวานเป็นยอดงามๆนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> ยอดงามๆเลย อยู่แต่บ่ทันดกเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังเตะง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ยอดมัน โอ้ยอดโจ๊ะๆอยู่เลย นี่ กำลังเตะอยู่พี่น้องเอ้ย เตะหลายอยู่อีก สี่ห้ามือมาจอบนี่โอ้ยเต็มเลยนี่ ออกใบน้อยอยู่ ไปพี่น้อง ย่างขึ้นเลาะเบิ่งผักหวานแค่นี้เนาะขึ้นภูพุ่นละพี่น้องเอ้ยไป ไปพี่น้อง ไปไปเก็บผักหวานอยู่บนนี้นะ กำลังปรุงอยู่นี่ ยอดมันกกหน่อยเนาะ กกน้อยก็เอาหลายอยู่เลย นี่สามสี่ยอดเพราะกกบ่ใหญ่มันหักเริ่มเกิด ยอดจุเอ้ยโอ้ย ผักหวานป่า นี่พี่น้องอันนี้คือขึ้นมาสูงแล้วพี่น้องเอ้ย รอบๆข้างมันจะมีภูเนาะ ภูรอบ เป็นภูเชียงแห่พี่น้องทางนั้นเป็นภูเชียงแห่เลาะ ไม้เริ่มงามแล้ว เนาะ ว่าขึ้นสูงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบเมตรขึ้นภูเนาะ สิบเอ็ด สิบสองเมตรนี่ความสูง ว่าสิเลาะขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ยามยามดอกกระเจียวก็สิออกหลายพี่น้องตอนนี้เพราะว่าดอกกระเจียวทันออกอยู่ มันมันออกตามวางเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็หลาย ดอกกระเจียวออกนี่กินน้ำก็บ่ทันพี่น้อง ไปไปเลยพูเลาะทางนาพุ่นละพี่น้อง พี่น้องข้างหน้าต่อไปจะมีภูอีก เนาะพี่น้องภู สูงประมาณ ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรเนาะ แต่คือสิย่างขึ้นบ่ไหวมันหนัก <laughs> มันสูงก็ละพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ <laughs> ผักหวานทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ต้นยาวๆทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วนี่ <coughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มกำเลยโอ้ ยอดโจะๆทั้งนั้นเลยนี่นะ พี่น้อง กระเป๋า <laughs> กระเป๋าก็ใช้กะดี บ่ได้หลายแล้วพี่น้องนี่ พอดีกิน กกน้อยๆแต่เป็นพี่น้องเอ้ย กกกกมันน้อยๆหนึ่ง มันเริ่มออกกกน้อยเนาะ มันกกใหญ่มันทันได้เป็นหลายพี่น้อง <laughs> เจอขี้หินสูงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังได้บาดนี่ เลาะ เลาะนี่ก็ขึ้นบ่ได้นี่ ต้องขึ้นทางนี้พี่น้องเอ้ย เพราะมันสูง เก็บเก็บ กกหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ นะพี่น้องนี่ โอ้ยอดโจะๆเลย <laughs> ลาวเลยพี่น้องลาวเลย มามามาทุกคนมาเก็บนำกัน เก็บซอยบ่าวคำเลยนี่ ถือว่าพอได้พอได้มื้อนี้ มาบ่เสียเที่ยวมื้อนี้เนาะ ฮะมาชมเก็บผักหวานนำแล้วก็มาชมบรรยากาศไปพร้อม บรรยากาศก็โอ้ น่าชมอยู่พี่น้องเอ้ยดอกไม้ดอกหยังเพราะว่าใบไม้เริ่ม เหี่ยวแล้วนี่สิขึ้นต่ออีนี่ภูนี่เนาะ ภูสิขึ้นเลาะพุ่นอีนี่พูนละ ไปเบิ่งเสียงนกฮ้องเนาะ คือขี้ ลึกขี้หินนี่พี่น้องเอ้ย ฮะเบิ่งมันจะแก่ตัวละตัวนี้ นี่โอ้ย ยอดจะแก่แล้วพี่น้อง บ่หลายปานใด เพราะมันอยู่ใต้ขี้หินมันงามพี่น้อง นะ หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย กำงา <laughs> ว่ามดแดงก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ลาวเลยนี่ ว่ามันพอดีเอาเลย พี่น้อง นี่ตัวนี้โอ้หางมดแดง <laughs> คิดจะได้เอา หางมดแดงเลย ลาวเลยพี่น้องเอ้ย ลาวเลย หางมดแดงหลายปิดค่อยปิดบ่ได้นี่ อ้ออ้อ นี่พอมดแดงพร้อมนี่ นี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย มันจุๆทั้งนั้นนี่ หวานเริ่มป่งแล้ว ปลาเต็มกำพี่น้อง <laughs> พี่น้องตัวนี้ เสียดายดิ มาบ่ทัน <laughs> มาบ่ทันพี่น้องนี่แก่หมดเลยโอ้ผู้ แม่นหมดเลยแท้นี่ มาช้าแล้วนี่ แก่หมดล่ะ แถวนี้ก็ บ่ได้จักยอดพี่น้อง ป่งใบมาแล้วยอดพุดมาแล้ว เริ่มออกใหม่ นี่ก็หายใจเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศก่อน <laughs> เก่งพรานหินพี่น้องเอ้ยนี่ สวยสดงดงาม ยังพี่น้องนี่อืม ก็เห็ดงามก็ดอกนี่ ธรรมชาติแต่งไว้พี่น้องเอ้ย อือหือ
เป็นฐานคักเลยนี่ นี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่กลางเนาะ สวยสดงดงาม คือละห้อยคนนำนี่ นี่ ชนเกิบบ่ โอ้ยเป็นชั้นอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ เออโอ้ย เฮ็ดงามก็ดอกนี่ ธรรมชาติเฮ็ดไว้นี่ น้องนั่นก็ น้องนี่ก็งาม เป็นห้อยกุกกะบำพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นโฮมน้ำไหลมานี่ โอ้เป็น คือละควายนอนเนาะ ช่วงใช้ แต่เก่าเป็นขี้ตมช่วงใช้เทว แต่สมัย นั้นบ่เทวควายแมบนำบ่เนาะพี่น้อง คล้ายๆขี้ตมเนาะคือคล้ายๆคือควายแมบนะอันนี้ก็ เนาะพี่น้องเป็นชั้นเป็นชั้นไปมันจะเป็นหนองอยู่กลางครึ่ง นี่สามสี่หนองพี่น้องเอ้ยนี่ นี่หนองนี้นี่แล้วก็หนองหัน เนาะมาหนองนี้ แล้วก็หนองนี่ มามาชมกันเนาะ ว่ามาอธิษฐานเบิ่งว่าอันนี้คืออีหยัง มันเป็นย้อนหยังคล้ายๆคือ ขี้ตม เนาะสม สมัยแต่เก่าพุ่น คือและควายแมบน้ำ แมบแมบขี้ตม เป็นพุยขึ้นมา สิเป็นหนองกลางครึ่ง ตัวนี้คือสิบ่คักปานใด ถ้าตัวนี้นะคักพี่น้องเอ้ยนี่ตัวเก่าที่ถ่ายไว้ทำอิฐนี่เนาะ เป็นชั้นอยู่นะ มาชมด่านแล้วก็ ข้างหน้าสิเป็นภู เนาะพี่น้อง ภูสูงอยู่อยู่หม้องข้อยอยู่นี่ก็สูงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ขึ้นพอระดับหนึ่ง หายใจชาวเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณจะเป็นภูเนาะยังอีก ภูไกลแล้วก็ ที่จะเป็นด่าน ที่พาเลาะๆเบิ่งนี่ เนาะพี่น้อง มีดอกไม้แบบธรรมชาติดอกใบดานขาวๆ เนาะพี่น้องนี่ ว่าสิตอบแสงในหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็มีธรรมชาติ ด่านนี้ที่มีธรรมชาติเฮ็ดไว้หลายอย่างพี่น้อง มีทั้งห้อยกระบุกกระบำแล้วก็มีทั้งคือ ควายแม่หนองเนาะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ นี่พี่น้อง สิไปหาเก็บผักหวานต่อเนาะมาเบิ่งนี่ก่อนแล้วก็ไปบัดนี้ <laughs> พาพี่น้องมาชมมันก่อน ป่าไม้ป่าตอกก็ถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ย อ้อมผ้านั้นก็ถือว่างามมองสายตาเนาะพี่น้อง เบิ่งนำกัน เพราะตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มกำลังสิเริ่มป่ง คันป่งนี่สิงามกว่านี้ <laughs> แล้วพี่น้องเอาแล้วบัดนี้ เจอยอดงามๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อื้อหือ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ มาอีกแล้วนี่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  อื้อหือ ยอดโจะทั้งนั้นนี่ พี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำเก็บผักหวานไปนำ ลาวเอาลาวเอาเลย <laughs> มื้อนี้ได้ทั้งสองอย่างพี่น้อง ผักหวานก็ได้ ธรรมชาติได้ชมธรรมชาติพร้อม ฮะ เนาะพี่น้อง มาเอาบ่ค่ำบ่เสียเที่ยวมื้อนี้ ได้ทั้งสองอย่าง <laughs> นั่งเก็บแบบสบายๆ งามทั้งหมดเลย ลาวเลยน้องเอ้ย ยอดโจะๆทั้งนั้นนี่ นี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ มาแล้วมาแล้วนี่ บรรยากาศก็ดีแล้วนี่ <laughs> ชมกับปีนภูพี่น้องเอ้ย ปีนภูขึ้นมาถือว่าบ่บ่เสียค่ามื้อนี้ ถือว่าได้ได้ผักหวานกลับกลับลงและได้ธรรมชาติพร้อม ภูก็ถือว่าภูบ่สูงพี่น้องเอ้ย เป็นภูพอดีปีน อยู่ตามงาตามง่อยก็ถือว่าพอได้พอได้มื้อนี้เนาะ กำเลย แต่ว่ากกใหญ่ๆไปท่านอ้อพี่น้องเอ้ยไปอีกประมาณจะเป็นเดือนหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวมาเก็บใหม่ ช่วงนี้เก็บต้นน้อยไปก่อนช่วงนี้ เพราะว่าต้นน้อยมันสิออกก่อน ผลมันผลบ่ทันแห้งเด้ ผลแห้งมันสิออกหลายกว่านี้ อยู่โคกบ้านคอนี้ถือว่าหลายผักหวานเห็นมีคู่มองคู่เจ ไปทางใดก็พอได้ นี่ก็มีคนมาเก็บอยู่แต่ว่าบ่ทั่วถึง เอาอยู่หม้องใดก็ได้นะเบิ่งนะกะว่าคือสิมาน เพราะดงมันกว้าง ดอกไม้นี่งามดี หวานก็หลายเติบแล้วพี่น้อง ยอดกระโจะเลย เก็บผักหวานเมื่อยแล้วก็พรก็พี่น้องเอ้ยนะมีขี้หินเป็นจะลกลงมายังมีน้ำอยู่พี่น้อง อยู่นี่ก็ บรรยากาศก็ได้ผักหวานก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วนี่ <laughs> มีถกเลยเนาะ ไป พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เนาะบ่าวคำจะได้บ่พลาดคลิปต่อไป บ่าวคำจะพาไป เฮ็ดอีหยังเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ คำขอบคุณโอกาสหน้าพบกันใหม่ บรรยากาศขี้หินงาม <laughs>